She's indecisive. She can't decide. She keeps on looking from left to right. Come a bit closer.
สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารนะครับ มาดูงานคันนี้หน่อยว่าเป็นยังไงเนาะคันนี้อาการเขาเป็นคือขับขับอยู่แล้วดับไปเอง แล้วก็บางครั้งเกียร์ก็โชว์ไฟเฟืองขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ขับได้ แต่ว่าลูกค้าไม่สบายใจก็เลยไม่ให้เช็คนะครับการดับเองเนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุนะฮะก็เดี๋ยวดูกันว่ามันเกิดอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ที่เช็คโค้ดออกมาแล้วอ่ะก็จะเจอปัญหาของโค้ดที่การสื่อสารซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้เป็นรุ่นIsuzu Highlander นะครับ All New D-Max Blue Power 3.0 นะครับ เป็นออโต้6 speed อ่ะเดี๋ยวอาการที่เขาเป็นเนี่ย มันเราลองดูกันว่า มันจะเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวอะไรกันไหมเราลองดูกันมา โค้ดแรกเนี่ย มันเป็นโค้ด C โค้ด C คือเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์วงจรเนี่ยฝากระโปรอะไรดับเครื่องยนต์ขัดข้องไอ้พวกเนี้ย มันจะอ่านเรื่องของตัวอุปกรณ์รอบตัวที่เป็นอยู่ใน body นะครับอ่ะแต่อย่าง U 0100เนี่ย มันจะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร ECM ECM คืออะไร ECM คือเกี่ยวกับกล่องหลักนะครับ แล้วก็ TCM เนี่ยคือตัว body รถนะครับ และ EHCU เนี่ยมันคือการสื่อสารโดยรวมทั้งหมด แล้วก็ตัว U 155เนี่ย มันสูญเสียการสื่อสารมอนิเตอร์ ก็คือทุกอย่างอ่ะ มันไม่ลิงก์กันเลย มันอ่านค่าหากันแล้วเพี้ยนนะครับ เคสนี้เคยเจอบ่อยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการ remap บ่อย หรืออาจจะใส่ remap ผิดโปรแกรม หรือต้องให้ช่างที่เขา remap เช็คดูอีกทีหนึ่งว่า การอัดไฟล์สมบูรณ์แบบไหม เพราะว่าในยุคก่อนหน้านี้จะมีปัญหาเรื่องของโปรแกรม remap หลาย ๆ เจ้าคือทางต้นตำรับคนที่เขา remap เนี่ยเขาโดนวางงานกันไว้นะครับ ช่างเองไม่รู้มันจะเป็นการที่ว่าทำไปแล้วใช้ไปสักพักหนึ่งถึงมีปัญหานะครับ เคสเนี้ยผมโดนบ่อย ทีเนี้ยเราก็ต้องบอกช่างคนที่ทำ remap ว่าพี่ต้องทำใหม่นะแล้วถึงจะหาย เพราะว่ามันเหมือนโดนวางงานเอาไว้ แต่ทีเนี้ยลูกค้าไม่สบายใจว่ารถมันดับ แล้วก็เกียร์ไฟโชว์หรือเกียร์มีปัญหาอะไรเงี้ย ก็เลยจะให้เราอะถอดเกียร์ออกมาเช็ค ดูว่ามีพังไหมถ้าไม่มีก็จะให้เราทำการ reset แล้วก็ modify กลับเข้าไปนะครับแต่เคสเนี้ยเดี๋ยวก็ดูเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารของระบบ CAN bus ของรถรุ่นนี้ถ้าระบบ CAN ไม่สมบูรณ์เกียร์ออโต้มันก็จะวิ่งต่างคนต่างอยู่กับเครื่องยนต์นะอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราลองเช็คดูทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเราไปลองขับกัน แต่ตอนนี้คือเจอที่เจอเนี่ยเดี๋ยวเราจะลบโค้ดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับดูว่าจะมีโชว์อีกไหมนะครับ อ่ะโอเค